อ่ะต่อไปเอิร์ธ
ครับ
อ่ะ
ไม่ครับ
เอิร์ธอ่านโจทย์ข้อ2ก่อนตัวอย่างที่2
พีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีความยาวด้านละ20เซนติเมตรและความสูงของพีระมิดเป็น18เซนติเมตรจงหาปริมาตรของพีระมิดนี้
ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ป่ะวาดรูปก่อนเลยฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสพีระมิดต้องมีจุดยอดมียอดเท่ากันความยาวของสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละ20เซนสูงเท่าไหร่นะ
18ครับ
สูง18เซนเอิร์ธเขียนสูตรก่อนปริมาตรพีระมิด
เศษ1/3คูณพื้นที่ฐานคูณสูงครับ
คูณพื้นที่ฐาน คูณสูงแต่ว่าข้อนี้พื้นที่ฐานหายังไงพื้นที่ฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส
ด้านคูณด้านครับ
ด้านคูณด้านใช่สูตรเราก็เลยกลายเป็นแบบนี้ เศษ1/3คูณด้านคูณด้านคูณสูงคราวนี้ครูแทนตัวเลขเลยได้ปริมาตรเท่ากับเศษ1/3คูณ ด้านคือเลขอะไร
20ครับ20
20ใช่20คูณ20สูงอ่ะเลขอะไร
สูง18ครับ
สูง18 3ตัดอะไรได้
ตัด18ครับ
3ตัด18 3 1 3 3 6
6
8 400คูณกับ6ใช่ป่ะได้เท่าไหร่
ครับ
คำตอบ
ได้2,400ครับ
ถูกต้องหน่วยเป็นอะไร
ลูกบาศก์เซนติเมตรครับ
ลูกบาศก์เซนติเมตรอ่ะตบมือให้เอิร์ธหน่อยทุกคน ต่อไปโน้ตเลยโน้ต
เดี๋ยวผมโหลดซาวด์แพดแป๊บนึง
พีระมิดฐานสามเหลี่ยมใดใด มีความยาวฐาน10เฮ้ย6เมตรและความสูงของฐาน8เมตรเฮ้ย2
อืม
เมตร และความสูงของพีระมิดเกิน2
ใจเย็นโน้ตใจเย็น
หลอน
เซนติเมตรจงหาปริมาณของพีระมิดนี้ครับ
โอเค อันดับแรกโน้ตดูก่อนว่าหน่วยมันคนละหน่วยกันเห็นปะ เมตรกับเซนติเมตร
ใช่ครับ
2,400 เซนติเมตรเท่ากับกี่เมตร
24ครับ24เมตร
24นะ ครูเขียนไว้ก่อนเท่ากับ24เมตร คราวนี้เรามาวาดรูปกันดีกว่าฐานสามเหลี่ยมใดๆทุกคนวาดตามไปด้วยนะเขาบอกว่าฐานกี่เมตรนะ
6ครับ6เมตร
สมมติครูให้ อันนี้เป็นฐาน6เมตรสูงเท่าไหร่
สูง2ครับ
6เมตรสูง2เมตร และพีระมิดสูง
6เฮ้ย24ครับ
24เมตรอ่ะ สูตร โน้ตสูตรการหาปริมาตรพีระมิดปริมาตรเท่ากับ
เศษ1/3คูณเศษ
คูณอะไร
1/3คูณที่ฐานคูณสูงครับ
คูณพื้นที่ฐานคูณ สูง
สูงครับ
พื้นที่ฐานของข้อนี้หายังไงเอ่ย
เศษ1/2คูณฐานคูณสูงป่ะครับ
ใช่ เป็น1/2คูณฐานคูณ สูงคราวนี้เราก็แทนเลขเลยเราต้องแทนเลขให้ถูกด้วยนะไม่งั้นมันก็จะผิดนะฐานของสามเหลี่ยมเลขอะไรโน้ตฐานของสามเหลี่ยมยาวเท่าไหร่
6ครับ6
6สูงอ่ะสูงของฐาน
สูง2ครับ
แล้วความสูงทั้งหมดของพีระมิด
24ครับ
24 คราวนี้ก็คิดเลขเลย อะไรตัดกันได้บ้าง 3ตัดกับ
24ครับ
3ตัด24ได้
8ครับ
2ตัดอะไร
2ตัด2ครับ
2ตัด2นะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราเหลือ6คูณ8ได้อะไร
48ครับ
หน่วยเป็น
เมตรครับเฮ้ยลูกบาศก์เมตร
ลูกบาศก์เมตรนะทุกคนตบมือให้โน้ตหน่อย
โอ้ โอ้จะไปออสการ์เลยวะ
ข้อสุดท้ายมาช่วยกันทำข้อสุดท้ายมาช่วยกันทำพีระมิดฐานแปดเหลี่ยมด้านเท่าแปดเหลี่ยมนะแปดเหลี่ยมด้านเท่ามีความยาวด้านด้านละ4เซน และความสูงของพีระมิดเป็น45เซน จงหาพีระมิดปริมาตรของพีระมิดนี้อันดับแรกเราต้องวาดฐานก่อนฐานรูปแปดเหลี่ยมฐานรูปแปดเหลี่ยมด้านเท่าฐานรูปแปดเหลี่ยมด้านเท่ายาวด้านละ4เซนเนี่ยถูกด้านเป็น4เซนหมดเลยสูง45เซนสูตรหาปริมาตรของพีระมิดว่าไงนะพูดพร้อมกันปริมาตรของพีระมิดเท่ากับ
เศษ1ส่วน3คูณพื้นที่ฐานคูณสูง
ครับ
เอ้า
โอเค
ไม่หายเอ้ามาแล้ว
คูณพื้นที่ฐาน คูณ สูง ทีนี้เรามาดู พื้นที่ฐาน แปดเหลี่ยม เขาบอกมาแล้วว่าหายังไงดู พื้นที่ฐานแปดเหลี่ยมด้านเท่า 4.828 คูณด้านคูณด้านคูณสูงอันนี้เราเอาเลขไปแทนเลยเศษ1ส่วน3คูณ 4.828 ด้านคือ4คือ4สูงคือ45เซนคราวนี้เราดู3ตัดอะไรได้3ตัด45ได้เหลือ 4.828 คูณ16คูณ15ได้อะไร
1158.72ครับ
เรียกไวเกิน
1158.72 <laughs> อ่ะ คราวนี้มาดู
มึงจะคิดเองไง
ที่กรอบสี่เหลี่ยมเห็นไหมเขาบอกว่า เราจะเห็นว่าพีระมิดไม่ได้มีแค่ฐานสี่เหลี่ยมใช่ป่ะไม่ได้มีแค่ฐานสี่เหลี่ยมนะจากตัวอย่างจะเห็นว่ามีพีระมิดฐานอะไรอีกบ้าง
สามเหลี่ยมแปดเหลี่ยมแล้วก็เพื่อนเหลี่ยมครับ
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมด้านเท่าใช่ไหมแปดเหลี่ยมก็มีสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมผืนผ้าได้หมดเลยใช่ป่ะคราวนี้เขาบอกว่าให้เราไปลองหาปริมาตรของพีระมิดเพิ่มเติมเปิดหน้าต่อไปใบงาน
ไหนลืมปิดไมค์หรอก
อันนี้ การบ้านฝึกหาปริมาตรของพีระมิด โอเคนะ